สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลแห่งโชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาก็ได้นำน้ำและก็ปัจจัยที่ เอฟ ซี รวมสร้างศาลาอ่าพระประธานใหญ่นะครับนำท่านพระอาจารย์สายเขมรนะครับพี่น้องเฮา
แฟนแฟนช่องทางไหนก็ว่าไปเนาะ
ครับแฟนๆช่องนะครับเอฟซีทุกท่านนะครับวิไลให้โชคนะครับ
ของวิไลให้โชคก็ว่าไป อ่า
เอฟ ซี ที่ นำปัจจัยมาถวายสร้างศาลาอ่านำท่านพระอาจารย์สายเขมรนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาก็ อ่าได้นำมาถวายท่านพระอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเฮา
อิหยังอีพ่อ
โอเคละ อ่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี แอดมินทั้งช่องสบาผ้ารวย อ่าแล้วก็วิไลผ้ารวยกับอ่า
บ่าวกุ้งพารวยครับ
เออบ่าวกรุงผ้ารวยทั้ง เอฟ ซี แฟนช่องแต่ละช่องเพิ่นมีอนุโมทนา ฮะเพิ่นสิร่วมสร้างร่วมหยังมามีโชคก็ดีบ่มีโชคก็ดีเอ้อคือจังอยู่ในคลิปเฮาหั่นล่ะ ตั้งใจ รับพรไปพร้อมๆกันตอนนี้ก็ฮอดเวลาฉันข้าวพอดีนะ สามโมง ตั้งใจรับพรแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในเหล่านี้จงมาปักโปรดรักษา เอฟ ซี แอดมินพอออกไม่ออกผู้ที่มีจิตใจศรัทธาขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาการังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุ สังกปาจันโทปันนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังมุตตาปจายโน จาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะรังอายุโดปะระโดทีโรวันนะโดปฏิภาณโดสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสติกัจจติอายุงทัตตวาปรังบันนังสุขันจะปฏิภาณโดทีฆายุยสวาโหติยัตตายตุปปัจจติเตภาวะตุสัพพมังคารังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุบาเวนะสดาโสติภวันตุเตโภตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุบาเวนะสดาโสติภวันตุเตโภตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุบาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธ
อ่า
ุ
เจริญพรเจริญพรเจริญศีลเจริญธรรมเด้อ มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุอัคคีมาราพหุปุพังสิเนติตวาทิติกัปปโคตาเรโตปิกัตตยังนิพพานังปรมังสุขังพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปันโดสังฆบูชามหาโพโรโหติโรกระทังอภิปูชยามิ ตาตุอิติสุขโตรังบุโตนะโมพุทธายะปตวีคงคาปภูมาเทวะแมงเอวังโคสวีกัมปังอุตตะสังโฆติสอุปารมิสวะคูขังระหังโอมพุทโธนะโมพุทธายะคุณพระแม่ธรณีที่รักษาแผ่นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมราชนางน้อยเมขลาโตเป็นแขนคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระฤาษีนาหลอดคุณพระฤาษีนาไลคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีจิตติเดชคุณพระฤาษีนางัวคุณฤาษีนาเสือคุณสินห้าคุณสินแปดคุณสินสิบคุณสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดพระองค์คุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณครูบาโคครูบาเขาครูบาเหงาครูบาเดิมครูบาศิษย์สนุกศีลุหาโมคคลาจันโทเจ้าจงลงมาปรากฏในหูในจักขุตะวันกายตะวัน และอุตตกังของข้าพเจ้าด้วยเถิดนิพพานะปัตตโยโหนตุ ติปิสังการนังบาติเส นาจารโรตปะตาตังวาตุเคยะถาอัมมาตุเคนะอาปาโรทิกาทุเคนะจาอัมปะทุเคนะจาอัมปวาทุเคนะอัมปชานาวาอันติปิโสนะกาจาอปะทารานังวาอันติปิโสนะกันจาปิโยนะโมเตโสโยโตธัมมังกาจาอัตปรังบาทาเยอิงกีโคยะนะโมปปานิเฮนังวะอปราวาเทนังกันจาปานิวะตังกัมปะอนิมาจาตัมมามานะอันตปติงอุปติตังปปาทิตังตังวะปะอันติปะคานันนังวะอัมปตุโทนะโตโกกุปะทาตะกะพายังกะอปิโตโทนังกตระมังมันนาเอติเวโสนังอปัจจาราดังไอปิโสนังกติอิปิโทนะมานังอปุกปะจา นะอุอปัฏฐาเนนังอปุขายานามาอันติปุขายาธามาอันติปิโสนังกันติอิปิสานามามานา นาวาอันติปิสุรังตังติติปิงติงตังวะปะตันังนังอปิตุโสยังอุปารังตัปปะสังการนามังตาเอติปิโสนังกันจตปะอันทพานังกะใบปิโสนังกันติอิปิสุปะกาตมะตุมังยาอามานิติติติสังกัฏฐานามาอัมปะคานานังวะอันติปิสุตะกะปัญจอันตปติตังจตัมนามังจตารานัง อาระหังทุขังทุกโตนะโมอิติปิโสจุตตะกตังยัมมานามาอันดาปติอิติปิโตปตตามังยังอัมปิโกโคยะนะมะนะนะอัมพุทธจตะกัมปารณาอุกาวะธเม อุปวานเตโสโยอะอนังนังมปิอิสียกะทังมังมังมังลือสียตังนังยาปาราราลือเลเลบปันทีอินทีบาจตาอินมิโนโกบาเนนะปุญญะกัมเมยะตังกาปาปุญญะกัมเมนะอุปกาเชนะกัมปัญจปุญญะกัมมะนะนาวะอันติปิโสนะยะยะมวันนปังอุปารังจตังบังมามหามหิติอุเตกิจินมหามหิติอิหิปะอานามะอันปะปะหานะกะอานามานะนะมุอมานะนังไตดิอิปิจังกันตังกะปะนังบัตตาเยหินะปัฏฐานานะมะมะมะนานาอันติปิภะมามานานาอัมปัฏฐายนามานาอัมปวาทิตาตถาอาปิตังวปตนังบัฏฐาดิเอปิโสนะอปปตาดิตตังขันจตาอัมปรนังวหานานังกาอปุติปิโคนะโมเตโสโกชะตะนังมังอปรนังวะมิโยโอกปัฏฐายานาอิปิโสภะคะวานะโมพุทธาติ อุปวาเยโสเตโสตถาตาอนามาตันตตัมปัญจติอินตินติงกัมปตรนังบัตรนังเหติติงกัจจปาเนนังวะอันตุภายะนะมัตตถาอันติปิโคยะทะปาอันติปิโสนะวะปัจจหาทิปิตังจังกะอปุรมาติเหนังกังกะอปุสีเวปุติกังปัตตะยังดังนังวารนังคาจะทะกะปุอปติโนนะนังวะอัมปิกุโหยะนะมาอันติเปขายะนะอัมปันติโตนะโมเตโสจกุอัมมานาปตังหาเยติเอปิเตสังยัตตังกะปรนังบตาอันติวิโสยะนะตะตะปนามะมะนะอานามานะมุอัมปิตหามานะมามานิเอนติปิโตนะเมเตโสโยตุภะกะอันติปิตังตโสรามาปริตังตุมหังปัจจเอนังวะขายโยเอปิรรมัติจปัตตันเย ยานท่าโคโอลานจีปิจังกังกังปังตุท่ามาเลียวเลียวจุชุตะยังยีอีปีสังยังกตามังยาอันติปิโสยะนะมะกัตถาอันติปกตายิอิคุปังกาชะนามะตตัมปัจจะอันนิมาตัมปัญจะตัมปิอิปะโคยะนามาตัญจะอุปคายเอโนนามังกาสานังตังเตอิปิโสนังตังกาปุรามานันติ อุปวาจิตังกาทีอิมินังอัตปะอิมินังพุทธังยังคัมปาตาหิวิโสนังกันจตปะอานิมามานาอันติปิโสนะเลเลจุตุตะกังกีอปัฏฐานังวาอันติปิโรระนังวังติอิปิโสนะกันจันทบะอาวารนังวติอิปรนังบัตตาเยหิโนกุกุปัจจดังอานาโมเตโสยุตกัมบังตังเจรนังบัตตาเยเองคูขายะดิมิโนมานังวะอัมปโทนะกูกะกะเอติปินทังนังตะกะอัมปันทนังวะอติปิโคยะนะมะนะมะอุปกาหิริวะตุตัว
เอาเลยครับ
นะโมโยโสอุปคาเยนังนังนังปาตารนังอปตะกตังเสนังทุตตาปาอันติโคยตมาอันติปิตุตปะอันจันตกะอัมปันโลโจตังกะปาอันติตุหังดังดังมาอันติปิชายันตังกะอัมปาลังนังเนอิปิโสนังกันติติปิอิติปิตังปัตตตันตังจิงดุมังนังบารนังเอหิยะ อาปาโลสุตกาจีเอนติปิกาคายตาอัมปตติเฮนะกันตาอัมปตตินะกะอาปวายจิติโตโตตังกันจตาอัมปันตันังวาอันติปิคายันตันเตเอนติปิโสนะกันจอัมปันธาไมวิโสนังอุปวาจิกาอันตตารนังวาอันติปิเคยะกะอานามาติปิเคยะยามันตาอันตปะกะทานังกะอัมปุปภายเตริปิสุโคนันนังวาอันติปิโสกันจาอัมปาเลติสิสังยถาอัมปะกุหายันนังวาอาวาติ อุปวายิโกวิสะจันตังกาอปเรนังกาตุขังยถาอปหังนังเตปิขายานังวาอันตรังนังอาปตเสนะนามาตะอัญจตปะกาทีนังจะยิปิคุสุนาวาปิคุนะกันจปะเปเวยนังวาอัปปันตขายันนังอาปันบานบาดีนติปิโสนังกันจตปะอันปิวาจตาดีปิตังกาจปนาวาติอาปันตาวาติติงกันจปันนังนังวาอันติปิโสนังกันจะอัมปะภาวะนังวาปิโสนะกันอาวาจิจิโสนะกะจตปะจันตะเอนติปิโสนังกันจปะทาเวเอนติปิรังกะติปิริทังยันตังกะปรนังวาอันตุคุโคยะนะโมตุสังฆาจะอานามิตุสังยัตตมานังอปรนังบัตตายิเหติ
ค่อยเปิดพระอาจารย์เนาะ
อืม
เอา
อันละพากันเบิ่งเอา เอฟ ซี มินพวกไม่ว่าเข้า
ครับ
อันนี้เป็นไหโบราณเด้อ
ไหโบราณ
อ่าแต่บางเงินห้างเราบ่ทันได้มาคันผู้รอด คันผู้รอดชิปที่สวดของเก่าก็เงินห้างเพิ่นบ่ได้มาตอนนี้เพิ่นก็มีไหโบราณมาให้ เพิ่นเอาไหโบราณมาแต่มันก็บ่สมบูรณ์แบบปานใดเนาะอืม คิดว่าปู่เขมรบ่ได้เกิดดอก อ่า นี่ก็เป็นไหนี่นี่แหละอันที่สวดก็บ่สมบูรณ์แบบปานใดเฮาก็เอาแต่ความเชื่อของคนเฮาเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอฟซี มินผมบอกว่าแต่เฮาเชื่อกันผู้เชื่อก็เอาไปแต่ว่าก็จับไปให้แล้วภายในสี่ตัวผู้มักจังไดก็จับเอาหรือกันผู้บ่มักไหเฮาก็ ถาเงินห้างคันเงินห้างบ่มาเฮาก็เอาไหเนาะ อ่าเอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง
ครับ
เอาหยังมากก็สวดให้สู่คนอ่าอันใดเข้าก็ว่าดีอันใดบ่เข้าก็ว่าดีคือเก่าพอเฮานับถือ
ครับ
ครับผม
อ่า
อ่าท่านท่านพระอาจารย์
อ่า อัน
เว้าให้ เอฟ ซี ฟังคักๆดูมันเป็นเป็นหยังแน่นั่น
มันมันมัน มันได้สี่ตัวเนาะ
ครับ
ขั้นสองตัวบนหั่นก็สิเป็นหกกับสามแม่นบ่
ครับ ครับ
ขั้นออกไปข้างล่างก็สิเป็นศูนย์อีกกันบ่ขั้นตัวนี้เป็นง้อๆนี่ก็จักสิว่าเป็นหยังเนาะก
ครับ
ค็รับ
สิว่าเป็นสี่หรือเอาจับผู้ที่ตีเอา
ครับ
ครับ
อ่าเป็นสี่มันก็สิศูนย์สี่หรือก็สิเป็นหกสาม
ครับ
ก็ได้ หรือบางเทื่อ ตัวเน้นๆไปก่อนหั่นหกสามมันมันสิเตะก้นเฮาก็บ่ฮู้จัก
ครับผม
อ่า เอฟ ซี แอดมินทั้งบ่ออกไม่ออกเบิ่งเด้อ
ครับ
อ่าช่องวิไลให้โชคฉบาผ้ารวยอ่า
บ่าวกุ้งพารวย
บ่าวกุ้งผ้ารวย สายเขมรผ้ารวย
ครับ
พากันพิจารณาเบิ่ง ว่าปูงวดก่อนน่ะปูฟันหกสามลางหรือมันจิตสอดโปโลอีกจังซ่าหรือจิเป็นบนเป็นล่างกับบ่ฮู้
งวด งวดนี้บ่ติครับ
จังว่ามันคือขึ้นมากย้อนหลังหมดจะนี่
วิเคราะห์เอาครับ เอฟ ซี
เออให้เฮาวิเคราะห์ใส่ดุลพินิจเอา
ครับ
นั่นแหละ
เอาแคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเด้อ
เอา อ่า
พระพระอาจารย์มักตัวใดมันคะมักมัก
เอฟซีเฮา
คันว่าเว้าพื้นมักอยู่นี่ก็มักอยู่แหล้วมันก็สิบ่สี่พุ่นบ่มันก็สิบ่สี่ศูนย์ไปจังซั่นติคือจังได๋ซุเด้
เนาะ
อืม
คือก็สิเป็นหกสามตัวเก่าพุ่นก็บ่แน่นอนเด้
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะอ่าคันสิเป็นหกสามตัวเก่าคือสิเป็น
ครับ
ศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์ก็ก็เอาแน่นอนบ่ได้นะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าเฮาก็รอเบิ่งหลายๆจังหวะอ่าคันผู้มักก็จัดผู้ขัดก็ผ่านทางเอฟ
ครับ
ซี แอดมินพวกเราเฮาก็พากันใช้ดุลพินิจเบิ่ง อ่าเอาไปเป็นแค่แนวทาง
แคปหน้าจอเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
อ่า เอาท้ายนี่ก็ให้พากันให้ตีไปเป็นจิตปริศนาก็อย่าให้ปูตีให้ถือสู้ตัวหลายอย่าให้จับถือสู้งวดหลายย่านคือกันตกใจ
ครับ
<laughs> พอย่ำใดก็ว่ามันเฮ็ดเหรียญไว้ถือเครื่องบนเครื่องล่าง
ให้ ให้ไปตีเอาแน่ที่ครับ
อ่ะใช่อ่าไปตีเอาโลดเด้อ
ค่ะ
อ่าเอาใจดุลพินิจเอาก็ไปเป็นแค่แนวทางท้ายนี่ก็ให้ เอฟ ซี แอดมินพวกไม่ออกเข้าผู้ตั้งช่องทุกช่องสบาผ้ารวยวิไลให้โชคเบ้ากุ้ง
พารวยครับ
ผ้ารวยอ่าสายกับเมียนผ้ารวยก็ในช่องนี้ก็พวกไม่ออกเข้าที่มาหรือมาในมือนี้ก็ขอให้พากันมีอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนทานสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง กินอย่าให้บกจกอย่าให้ลุ่งกินอย่าให้บกเกินหาดใหญ่ขาดเกินว่างสัพพะการังให้มันเต็มคือเก่าขอให้ประกันสุขีสุขังสตังมีชัยกันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าสาธุเจริญพรจัน
สาธุ
อ่า
สาธุ
ส
สาธุค่
คร
าธุ
ับ
ะ
เจริญศีลเจริญธรรมเด้อเอาไปเป็นธรรมะ
ครับ
ผู้ขาก็มีแต่เฮ็ดเป็นก็เว้าอยู่ดอกบ่ได้เก่งนำเจ้าเด้
อ่าครับพี่น้องเฮาหลังจากรับชมรับฟังท่านพระอาจารย์สวดนะครับ
แต่เฮ็ด
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือเป็นไหโบราณนะครับพี่น้องเฮา
ก็เพิ่ง เพิ่นสอนพระอาจารย์อยู่ไอ้เขาป่า
ครับอ่าพี่น้องตัวเลขก็คือสิแคปหน้าจอนะครับ
งานคุยกับว่ากันนะ
น้ำตาเทียนนะครับ พี่น้องเฮา ท่านพระอาจารย์เพิ่นกะ เห็นนะครับเป็นศูนย์สี่
เฮ็ดจังเฮ็ดจังซี่แหละก็คือจังเฮ็ดนี่คือเป็น
หกสามนะครับ หกสามศูนย์สี่พี่น้องเลขสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ตรวจได้เร็ว
ครับมีหกมีสามมีศูนย์มีสี่
ผู้เทียนี่โอ้ ยเมื่อยเลยอาจารย์
อาพี่น้องมักตัวใดก็ลองจับเอาลองเบิ่งนะครับ
ตรวจจังได๋บ่มา
น้ำตาเทียนนะครับ สวดไหโบราณนะครับ พี่น้องเฮา ครับทางช่องวิไลให้โชคได้มา อ่าเบิงทำพิธี ท่านพระอาจารย์สวดไหโบราณมื้อนี้นะครับเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องเขาน้ำตาเทียนนะครับ พี่น้อง ครับสุดท้ายนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องวิไลให้โชคนะครับถ้ามักจะชอบก็ติดตามถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านนะครับ พี่น้องเฮา
เอามา
ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทาง สุดท้ายนี้ให้พี่น้องเฮา เอฟ ซี ทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญลำลำรวยๆ ทุกท่านสวัสดีครับ